สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ สงกรานต์ปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้พี่น้องมีความสุขครับ กลับไปอยู่กับครอบครัว มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ วันเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่แสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ต่อสิ่งแวดล้อม ต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้โอกาสในวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันแสดงออกถึงความกตัญญู ให้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด ใช้เวลาที่อยู่นำกันนี่เป็นเวลาที่มีความสุขที่สุดของแต่ละครอบครัวนะครับ แต่สิมีความสุขหลายกว่าหัน ถ้าพวกเฮาเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย โดยที่เฮามีวินัยในการใช้จราจรนะครับ และก็มีน้ำจิตน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันกับผู้ร่วมเดินทาง นี่คือวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่ที่มีน้ำใจต่อกันนะครับ ขอให้สงกรานต์นี่เป็นสงกรานต์แห่งความสุขและสนุกกันให้เต็มที่เลยครับ ขอให้สงกรานต์นี่เป็นสงกรานต์ที่เปิดวิถีชีวิตใหม่ของพวกเขาไปสู่ความสุขและความร่มเย็นนำกันครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่เมืองเจ้า ปีใหม่เมืองปีนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะเจ้า เดินทางไปไหนขับขี่ปลอดภัย ขอคุณพระพุทธเจ้าคุ้มครองทุกท่านและครอบครัว มีความสุขนักๆนะเจ้า สวัสดีเจ้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เนื่องในวันปีใหม่ไทยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ขอให้มีสติกับทุกๆเรื่องในชีวิตนะคะ เดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังค่ะ อากาศร้อนแล้ว ขอให้ทุกคนใจเย็นๆนะคะ Harap semua selamat dan gembira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ในทางสร้างอยู่เอ่อแล้วสั่งกับกูเลิกสงกรานต์มื้อนี้นะเอดูพี่ก็เพิ่กูเด็กกูกันอ่ะอ่าไทยไกไทยแจ้งกุยแล้วไกเสร็จหรือลีชุกิชุกันนะบ่เจ้าได้ช่วยยีอันนั้นก็ชนะโอชองใครเด้อเว้สวัสดีค่ะ